เคยเป็นกันไหมครับ ส่งพอร์ตไปสมัครงานแล้วก็เงียบกริบ ไม่มีการติดต่อกลับมาเลย เคยสงสัยกันหรือเปล่าครับว่า Portfolio แบบไหนกันนะที่จะทำให้คนตรวจเขาหยุดดูได้ วันนี้เราจะมาถอดโครงสร้าง Portfolio แบบที่บริษัทอยากเห็นกันครับ รับรองว่าผลงานของเราจะโดดเด่นขึ้นมาทันทีเลย มาเริ่มกันที่ตัวเลขที่น่าตกใจนิดนึงก่อนเลย ก่อน เจ็ด วินาที ใช่ครับ นี่คือเวลาเฉลี่ยที่ Recruiter ใช้มองพอร์ตของเราแวบแรก แค่แวบแรกจริง ๆ นะ แล้วก็ตัดสินใจเลยว่าจะไปต่อหรือจะปิดทิ้ง ฟังไม่ผิดหรอกครับ แค่ เจ็ด วินาทีเนี่ยแหละ ที่เป็นตัวชี้ชะตาเลย คำถามสำคัญเลยก็คือ และพอร์ตของเราล่ะครับ ผ่านบททดสอบ เจ็ด วินาทีสุดโหดนี้หรือเปล่า แต่ไม่ต้องกังวลไปครับ เพราะว่ากุญแจสำคัญที่จะทำให้เราผ่านด่านนี้ไปได้เนี่ย มันก็คือโครงสร้างที่ถูกต้องและน่าสนใจนั่นเองครับ วันนี้เราจะมาดูพิมพ์เขียวที่นายจ้างอยากเห็นกัน และนี่ก็คือ ห้า เสาหลักที่จะทำให้พอร์ตของเราโดดเด่นขึ้นมาเลยครับ หนึ่ง คือส่วนแนะนำตัวกับเรซูเม่ สอง คือโปรเจกต์เด็ด ๆ ที่คัดมาเน้นๆ สาม คือการบอกบทบาทที่แท้จริงของเรา สี่ ส่วนนี้สำคัญมากคือความชัดเจน และ ห้า คือการออกแบบภาพรวมให้น่ามอง เอาละครับ เรามาเจาะลึกกันไปทีละข้อเลยดีกว่า เอาละครับ ประตูด่านแรกสุดเลยนะ ก็คือหน้าแนะนำตัวกับเรซูเม่นี่แหละครับสองส่วนนี้คือปราการด่านแรกเลยนะ ที่ต้องสร้างความน่าเชื่อถือให้ได้ในเสี้ยววินาทีแรก หัวใจของสองส่วนนี้มีแค่ สามคำครับ clean pro แล้วก็ตรงประเด็น คือมันต้องดูสะอาดตา เป็นมืออาชีพ แล้วก็พาคนอ่านไปเจอข้อมูลที่สำคัญได้ทันที ลองนึกภาพตามนะครับว่านี่คือหน้าตาของเราเลย ถ้ามันรก หาอะไรไม่เจอ คนก็ไม่อยากคุยต่อใช่ไหมครับ โอเค มาถึงส่วนที่สำคัญที่สุดแล้วครับ หัวใจของ Portfolio เลย นั่นก็คือส่วนของโปรเจกต์ ซึ่งผมขอย้ำดังๆเลยนะครับว่า คุณภาพต้องมากกว่าปริมาณเสมอครับ ตัวเลขที่แนะนำกันเลยนะ คือไม่เกิน สาม โปรเจกต์ครับทำไมล่ะ เพราะการเลือกมาแค่ชิ้นที่ดีที่สุดเนี่ย มันทำให้เราโชว์ของได้เต็มที่เล่าเรื่องได้ลึกซึ้งถึงกระบวนการคิด มันดีกว่าการใส่มาเป็น สิบ สิบ โปรเจกต์แต่เล่าแบบผิวเผินเยอะเลยครับ มันแสดงให้เห็นว่าเรารู้จักงานตัวเองดีพอ ที่จะคัดชิ้นเอกมานำเสนอ และจะเล่าเรื่องโปรเจกต์ยังไงให้น่าสนใจล่ะ ลองใช้โครงสร้างแบบ case study แบบนี้ดูนะครับ เริ่มจากความท้าทายหรือปัญหาที่เราต้องแก้คืออะไร ต่อด้วยกระบวนการว่าเราลงมือทำอะไรไปบ้าง จากนั้นคือส่วนที่เราทำซึ่งสำคัญมากว่าเรามีบทบาทตรงไหนในโปรเจกต์นี้ และสุดท้ายคือผลลัพธ์ที่จับต้องได้ ถ้าเป็นตัวเลขที่วัดผลได้ชัดๆ เลยนะ ยิ่งดีมากเลยครับ เล่าแบบนี้รับรองว่าน่าติดตามกว่าเยอะ มาถึงจุดที่หลายคนตกม้าตายกันบ่อยที่สุดครับ นั่นคือความชัดเจนในการบอกบทบาทของเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในโปรเจกต์ที่ทำกันเป็นทีม ตรงนี้เนี่ยความซื่อสัตย์กับความชัดเจนคือหัวใจเลยครับ ลองดูความแตกต่างบนสไลด์นี้สิครับ ด้านซ้ายบอกแค่ว่ามีส่วนร่วมในโปรเจกต์ X ซึ่งมันกว้างมากเหมือนมหาสมุทรเลย คือทำอะไรล่ะ แต่พอมาดูด้านขวาบอกชัดๆ เลยว่า รับผิดชอบออกแบบ U I และ Prototype ของฟีเจอร์ Y โอ้โห คนละเรื่องเลยใช่ไหมครับ แบบหลังนี่แสดงความสามารถของเราได้ชัดเจนและน่าเชื่อถือกว่าแบบเทียบไม่ติดเลย และแล้วก็มาถึงด่านสุดท้ายครับ แต่ไม่ได้สำคัญน้อยไปกว่ากันเลยนะ นั่นก็คือเรื่องของหน้าตาหรือการจัดวาง layout ที่ดูดีครับจำไว้เลยว่าการนำเสนอด้วยภาพเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องความสวยงามนะ แต่มันคือการสื่อสารที่มีพลังมาก ดูตัวอย่างนี้นะครับ ข้อมูลในสไลด์อาจจะดีมากเลยนะ แต่การจัดวางที่มันอัดแน่น ไม่มีการจัดลำดับความสำคัญแบบนี้ มันทำให้อ่านยากมากเลยใช่ไหมครับ แล้วสุดท้ายข้อมูลดีๆ เหล่านั้นก็อาจจะถูกมองข้ามไปอย่างน่าเสียดาย แต่ถ้าเราเอาข้อมูลชุดเดียวกันเป๊ะๆ มาจัดวางใหม่ให้เป็นแบบนี้ล่ะครับ เห็นไหมครับว่ามันต่างกันคนละเรื่องเลย การจัดวางที่สะอาดตา มีพื้นที่ว่าง มีลำดับหัวข้อชัดเจน มันช่วยยกระดับข้อมูลของเราขึ้นมาทันทีเลย นี่แหละครับคือพลังของการออกแบบที่เปลี่ยนของดีให้กลายเป็นของเด็ดได้ในพริบตา สุดท้ายนี้อยากจะฝากข้อคิดนี้ไว้ครับว่า โครงสร้างที่ดีก็เปรียบเสมือนเวที ที่จะช่วยให้ผลงานของเราได้ส่องประกายอย่างแท้จริง ดังนั้นลองกลับไปถามตัวเองดูนะครับว่า เราแค่มีผลงานที่ดี หรือเราได้สร้างเวทีที่คู่ควรให้ผลงานของเราได้เฉิดฉายแล้วหรือยัง